เจ้าสีหมอก แมววิเชียรมาศตัวโปรดกำลังทำเรื่องที่ทำให้ผมขนลุกซู่ เพราะทุกเย็นมันจะกระโดดขึ้นไปหมอบนิ่งอยู่บนศาลพระภูมิเก่าหลังบ้าน แววตาสีฟ้าคู่นั้นจ้องเขม็งเข้าไปในดงกล้วยที่มืดสนิท จนผมอดคิดไม่ได้ว่า มันกำลังสื่อสารกับสิ่งลี้ลับ หรือเป็นลางร้ายบอกเหตุร้ายแรง แต่ความจริงที่ผมไม่เคยรู้คือ สีหมอกไม่ได้มองสัมภเวสี แต่มันกำลังเฝ้าดูเงาปริศนาที่ซุ่มซ่อนมาหลายวัน ทุกครั้งที่มันขยับตัวบนยอดศาล มันจะใช้หางเขี่ยกิ่งไม้ที่บังหน้าเลนส์กล้องวงจรปิดออกอย่างจงใจ เพื่อให้ผมมองเห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในความมืดได้ชัดที่สุด จนกระทั่งคืนเดือนดับที่เงียบสงัด ไอ้โจรชั่วแอบย่องออกมาจากดงกล้วย พร้อมอาวุธในมือ วินาทีที่มันกำลังจะงัดเข้าประตูบ้าน เจ้าสีหมอกที่ซุ่มรออยู่บนจุดสูงสุดของศาลพระภูมิ ก็สปริงตัวพุ่งออกไปเหมือนเสือดาวกระหายเลือด ภาพที่ปรากฏคือแมววิเชียรมาศตัวเรียวบาง กระโดดเข้าตะปบหน้าขโมยอย่างดุดัน แววตาสีฟ้าพุ่งวาบในความมืด พร้อมเสียงคำรามที่น่าเกรงขาม จนโจรใจฝ่อ กรีดร้องแล้ววิ่งหนีเตลิดไปไม่คิดชีวิต เมื่อผมเปิดกล้องดูย้อนหลังถึงได้เข้าใจว่าที่มันยอมถูกมองเป็นแมวผีสิงมาตลอด ก็เพื่อรอจังหวะปกป้องบ้านหลังนี้ สีหมอกไม่ใช่ลางร้าย แต่มันคือบอดี้การ์ดสี่ขาที่ยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อคนที่มันรักที่สุดในโลกจริงๆ